สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สาขาท่าคันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้มีสินค้านะคะ มานำเสนออีกเช่นเคย เป็นอิเซกิ 542 นะคะ รุ่นนี้รุ่นดีพิมพ์นิยมนะคะสำหรับท่านไหนที่หารถไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เหมาะเลย ทำนาหรือว่าทำสวนนะคะ คล่องแคล่วนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ ใช้งานน้อยมากนะคะคันนี้ได้อุปกรณ์เสริม 2 ชิ้นนะคะ เป็น ใบ มีดดันหน้านะคะ แล้วก็ผานหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูผานกัน สำหรับผานที่ได้กับรถนะคะ จะเป็นผานพวน5นะคะของอิเซกิเลย คันนี้นะคะเปิดขายสินค้านะคะ เป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อผ่านเงินในกระเป๋านะคะ หรือว่าซื้อผ่านธกส.สหกรณ์ได้นะคะ เปิดขายในราคา 335,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากมาทดลองขับนะคะ ก็สามารถมาขับได้นะคะที่ร้านของเรานะคะที่ท่าคันโทกาฬสินธุ์นะคะ หรือสอบถามเบอร์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่ หารถไถชั่วโมงการทำงานน้อยๆสภาพดี สวยๆนะคะ ขอให้ รับคันนี้ไว้พิจารณาหน่อยนะคะ สวยมากเลยชั่วโมงน้อยๆเท่านั้นหลักร้อยนะคะ ชั่วโมงหลักร้อย รถจดทะเบียนใช้ปี 64 นะคะสำหรับอีเซกิคันนี้ยางหน้ายางหลังเหลือเยอะใช้งานน้อยมากนะคะ ใบมีดดันหน้าใช้งานนิดเดียวเองถลอกนิดหน่อยนะคะ สำหรับ ตรงเครื่องนะคะไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วซึมนะคะ เบาะไม่มีขาดนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะไม่ได้มีมาบ่อยรีบมา จับจองเป็นเจ้าของสินค้าเราได้นะคะ อีเซกิ542 นะคะ สำหรับลูกค้าที่ หารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่หรือหารุ่นอื่นนะคะ ก็ลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะทักเข้ามาในเพจ Facebook เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์หรือว่า search YouTube เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ หรือช่อง TikTok เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอแนะนำสินค้าเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ